การละครั้งหนึ่ง ยุคสมัยที่พระเจ้าปัญจาละครองประเทศอุตรปัญจาละ ยังมีนกแขกเต้าพี่น้องสองตัว ถูกพายุกระโชกพัดออกไปไกลจากรังที่อาศัย นกแขกเต้าทั้งสองปลิวคว้างมาตามแรงลมและพลัดแยกออกจากกันตั้งแต่บัดนั้น
โอ้ย ลมแรง ลมพัดแรงเหลือเกิน โอ้ย โอ้ย
พี่ พี่ ท่านพี่ <laughs> เราต้องจากกันเพราะลมนี้หรือนี่
นกตัวพี่ถูกลมพัดร่วงหล่นในป่าอันเขียวขจีร่มเย็นทางทิศเหนือ ที่นี่เป็นสถานบำเพ็ญธรรมของเหล่าฤาษี นกแขกเต้าร่วงหล่นลงมาบนกองดอกไม้แท่นบูชา
ฮะ เจ้านกน้อย โชคดีของเจ้านะเนี่ยที่ตกลงบนดอกไม้พอดี ไม่งั้นเจ้าคงต้องบาดเจ็บแน่ๆ มามามาเถิดเราจะดูแลเจ้าเอง
พระฤาษีเก็บนกตัวนั้นเลี้ยงดูไว้ใกล้อาสม ตั้งชื่อให้ว่าบุปผกะ บุปผกะได้ฟังธรรมะและคำสอน ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ดีมีคุณต่อตนและผู้อื่น ทุกวันจิตใจก็เยือกเย็นอยู่ในกระแสธรรม
อันบาปกรรมเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ แม้แต่การคิดร้ายต่อบุคคลอื่น กรรมนั้นก็จะทำให้เรามีจิตใจไม่สงบดำรงชีวิตด้วยจิตใจอันหม่นหมอง
ดีนะท่านฤาษีที่ท่านสอนให้ผมกินแต่ผลไม้ ไม่กินหนอนเหมือนตัวอื่นๆ ไม่งั้นน่ะ ผมคงทำบาปทำกรรมกับเจ้าหนอนพวกนั้น
ส่วนนกแขกเต้าผู้เป็นน้อง ถูกกระแสลมส่งมาตกในโรงเก็บอาวุธ ภายในรังโจรคราวดำผู้ดุร้าย
อ้าว นกแขกเต้านี่นะ มาตกอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ดีนะที่ไม่ตกมาโดนคมหอกน่ะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแหละ ข้าจะช่วยเลี้ยงแกก็ได้เพื่อจะมีประโยชน์มั่ง
นกแขกเต้าผู้น้องเติบโตขึ้นภายในชุมโจร ได้รู้เห็นแต่การกระทำชั่ว ได้ยินแต่คำพูดไม่ดีตลอดมา ก็จดจำเป็นนิสัย
ชื่อสติคุมพะก็แล้วกัน เพราะข้าเจอแกในกองอาวุธนี่นะ เหมาะกับแกเลยนะเนี่ย มาอยู่กับข้านะข้าจะสอนแกปล้นจี้เจ้านกสติคุมพะ
ต่อมาอีกไม่นาน ป่าไม้ชายแดนบริเวณนี้ก็มีขบวนประพาสป่าล่ากวางของพระเจ้าปัญจาละผ่านมา พระราชาปัญจาละเสด็จมายังป่าใกล้รังโจรโดยไม่รู้พระองค์ พระทรงตามรอยกวางมาอย่างสำราญพระทัย
ตามไปทางนั้นสิทหาร เราว่าเจ้ากวางอ่ะต้องวิ่งหนีไปทางนั้นแน่ๆ
ข้างหน้านั้นหรือพระเจ้าค่ะ
นั่นไง ในป่าโป่งข้างหน้านั่นน่ะมีหญ้าอ่อนอยู่ แสดงว่าต้องมีกวางให้ยิงแน่ๆ ทุกคนฟังนะ หากแม้นว่าไล่ต้อนกวางจนมันหนีออกมาแล้ว หากผู้ใดปล่อยให้กวางหนีออกไปทางตนเองได้ เราจะลงโทษอย่างหนัก
เมื่อพระเจ้าปัญจาละตรัสจบก็มีกวางเจ้ากรรมวิ่งผ่านพระพักตร์เหมือนจะลองดี
เฮ้ยเจ้ากวางโถ่หนีไปทางนั้นซะได้ทหารรีบล้อมจับกวางตัวนั้นไว้หน่อยแน่ท้าทายเราใช่ไหมไม่รอดแน่เจ้ากวางเอ๋ย
ด้วยคติยมานะของราชาพระเจ้าปัญจาละก็ควบขับม้าทรงตามไล่กวางนั้นไปอย่างเร็วจนข้าทหารทุกคนไม่มีใครเสด็จได้ทัน
เฮ้ย เจ้ากวางตัวนี้วิ่งเร็วน่าดูอ่ะแต่จะหนีม้าเร็วของเราไปได้อย่างไรอย่างเนี้ยมันต้องเจอกันหน่อยซะแล้ว
มีแต่ขุนศึกวัยชราเท่านั้นที่ขี่ม้าติดตามพระราชาจนพบ ทั้งสองตามรอยกวางขาวตัวนั้นจนเหนื่อยล้าแต่ก็ไม่เห็นแม้เงากวาง
ข้างหน้ามีต้นไม้ใหญ่ประทับพักที่นั่นก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ
ดีเหมือนกันเราชักจะเหนื่อยละ
พระเจ้าปัญจาละประทับยังโคนไม้นั่งอยู่ไม่นานนักก็มิอาจพักอย่างสำราญได้เพราะรำคาญพระทัยกับเสียงนกตัวหนึ่ง
โหทองเพชรพลอยถอดมาถอดมาถอดมาเอามาเร็วเข้านะเอามาเอามาเร็วเอามาเร็ว
เฮ้ยรำคาญจริงๆเสียงใครที่ไหนเนี่ย
นกตัวนี้คือสัตติคุมพะซึ่งอาศัยอยู่กับโจรป่าพฤติกรรมต่างๆจึงเหมือนกับเหล่าโจร
ปล้นปล้นปล้นมาเลยปล้นมาเลยฆ่ามันฆ่ามันให้หมดฆ่ามัน
สัตติคุมพะบินดูลาดเลาจนพอใจแล้วก็รีบกลับรังโจรเพื่อไปนำทางพรรคพวกมาปล้นทรัพย์แต่บังเอิญทุกคนออกไปปล้นชิงกันหมดคงเหลือเพียงพ่อครัวคนหนึ่งเท่านั้น
เร็วเข้าเร็วเข้าปล้นมันเร็วฆ่ามันเลยฆ่ามันให้หมดปล้นมัน
เอ๊ะเจ้านกนี่มันบอกให้ไปปล้นใครวะเนี่ยเห็นของดีเขาละสิสัญชาตญาณนกโจรจริงนะเจ้านี่ไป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 ดูก็ได้
นั่นไงใต้ต้นไม้นั่นไงปล้นเลยปล้นเอามาชิงเอาทองมันมาให้หมดเลยเอาทองมาเอาทองมาเลย
เอาแล้วไงงานเข้าแล้วไหมล่ะโอ้โหเจ้านกเอ้ยนั่นมันพระราชากับขุนพลนะเว้ยอย่าหาที่ตายเลยแกไปกลับกันเถอะโอ้ยดูให้ดี
เอาทองมาเอาทองมาปล้นมันปล้นมันเร็วเอาทองมา
เสียงนกแขกเต้าดังจนเล็ดลอดมาให้พระเจ้าปัญจาละจับพิรุธและรู้พระองค์จนได้
เสด็จไปจากที่นี่เถิดพระเจ้าข้าใครโผล่มาน่ะข้าพระองค์เตรียมลูกศรไว้ให้มันแล้ว
นั่นสิ คงจะเป็นโจรแถวนี้ละมั้ง
นั่นไงเสียงมันมาจากทางนั้นพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ที่แท้ก็เป็นเสียงนกนี่เองโถ่เอ้ยเจ้านกปากเปราะ ไปไปให้ไกลรำคาญจริงเชียว
เฮ้ยเหยื่อหนีแล้วจับมันนะจับมันปลดซ้ำมันเร็วปลดมาเลย
แน่ ไอ้เจ้านกตัวนี้ไม่รู้จักที่ตายหรือไง เดี๋ยวเถอะพ่อจะยิงแทนกวางซะเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สัตติคุมพะอยู่ใกล้ชิดคนพาลจึงติดนิสัยก้าวร้าวหยาบคายจนกลายเป็นนกแขกเต้าที่น่ารังเกียจไปอย่างน่าเสียดาย
เอาทองมาเร็วปลดทรัพย์ของเจ้ามา เจ้าคนขี้ขลาด ต้องตาย ตาย ตายซะ
ด้านพระเจ้าปัญจาละนั้นเมื่อทรงม้าผ่านป่าจนไกลจากรังโจรออกมาชั่วเวลาหนึ่ง พระทัยก็แช่มชื่นเพราะได้สดับเสียงไพเราะแว่วมาจากพุ่มไม้ใกล้
กุลบุตรหรือธิดาใครนะพูดจาดีมีสัมมาคารวะน่ารู้จักคบหานะ เราเข้าไปดูกันเถอะขุนพล
เมื่อพระราชาเสด็จมาถึงก็พบอาสมพระฤาษีและนกแขกเต้าบุพพกะเกาะอยู่บนคอน
เชิญท่านผู้เดินทางเข้ามาพักภายในอาสมก่อนเถิด สนทนาธรรมกันพอชื่นใจ
อ้าว ที่แท้ก็เสียงนกแขกเต้าตัวนี้นี่เอง ช่างน่าฟังแท้ไม่เหมือนนกตัวเมื่อกี้เราเข้าไปคุยกับนกตัวนี้กันเถอะท่านขุนพล
พระเจ้าปัญจาละประทับใจในวาจาและกริยาของนกแขกเต้าตัวใหม่นี้ทรงดำเนินไปสนทนาด้วยอย่างรักใคร่
เจ้านกเอ๋ย คนเลี้ยงดูเจ้าเป็นใครผู้อบรมสั่งสอนเป็นใคร ยังมีสิ่งใดเจรจาให้เราลื่นเริงอีกหรือไม่
มหาบพิตรข้าน้อยน่ะ ชื่อว่าบุพกะ เป็นบุตรพระดาบส ซึ่งบัดเนี้ยออกไปหาผลไม้ในป่า ความรื่นเริงมีถวายก็แต่ทางจิตใจพระเจ้าข้า
บุปผกะเชื้อเชิญพระราชาให้ประทับในที่อันควรเพื่อรอขอพรจากพระดาบสซึ่งกำลังกลับมาระหว่างนี้นกแขกเต้าที่ถูกเลี้ยงโดยนักบวชบัณฑิตก็ถวายธรรมะข้ออานิสงส์จากการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาด้วยวาทไพเราะพระราชาก็อิ่มเอมพระทัยจนย่ำเย็น
ไม่น่าเชื่อว่าการที่เรามาคุยกับเจ้าที่เป็นแค่นกจะทำให้เราสบายใจได้มากขนาดนี้
เมื่อพระฤาษีกลับมาก็ถวายพระพรให้พระเจ้าปัญจาละเจริญในทศพิธราชธรรม พระราชานักล่ากวางดื่มด่ำในธรรมรสนั้นจึงถวายสัตย์ต่อผู้ทรงศีลว่าจะเลิกล่าสัตว์ตัดชีวิตและจะจัดการให้อุตรปัญจาละกลายเป็นแผ่นดินธรรมอันร่มเย็น
ถวายพระพร จงทรงพระเจริญเถิดมหาบพิตร
พระฤาษีถวายนกแขกเต้าบุปปกะแก่พระราชาเป็นสิ่งเตือนใจในมงคลชีวิตข้อสำคัญข้อหนึ่งคือการคบบัณฑิตนำสุขมาให้
ดังเช่นนกแขกเต้าตัวผู้น้อง ถูกลมพัดไปอยู่กับโจร ย่อมมีกิริยาและความคิดติดไปทางร้าย ดังที่มหาบพิตรประสบมานั่นแหละ
เมื่อพระเจ้าปัญจาละเสด็จกลับมาถึงพระนครก็โปรดให้ออกพระราชกฤษฎีกาห้ามฆ่าห้ามขังสัตว์ทุกชนิด ทรงทำนุบำรุงให้ความรู้การศึกษาแก่พลเมืองเป็นภูมิคุ้มกันความชั่วรู้จักความชั่วและไม่เกลือกกลั้วคบหาคนชั่ว อุตรปัญจาละก็เจริญรุ่งเรืองประชาชนเป็นสุขตลอดอายุขัยของพระองค์